วันนี้พ่อใหญ่จะพาไปเยี่ยมพี่สาวอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ ข้างนอกหนาวมาก หนาวเหน็บสององศาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา อืมเดี๋ยวเตรียมตัวหน่อย ไม่ได้
ไม่ได้
นี่
โอ้ Bye.
ไปแล้ว หนาวไหมพ่อใหญ่
นิดหน่อย
นิดหน่อยเหรอ
นิดหน่อย
ใบไม้กำลังจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ก็จะนานๆ
อันนี้คือพ่อใหญ่ไม่ได้บอกนะ ว่าเรามาจากเมืองไทยแล้ว ไปดูปฏิกิริยากัน ว่าเขาจะรังเกียจหรือว่ายังไงกันนะ
Ai ai, me ollaan näitä puutarhatöitä. Oh. Voi kiitos. Katso, kun, kato, kun me ollaan.
No moikka.
Ei.
No moi.
Ää, Tar, tar, Tarmo don't say any, anyone.
เย้
Huijari.
Surprise!
Ah.
Mitä sulle
Uh, we take, we take this place. Joo.
กำลังปลูกต้นไม้กัน ก็จะเอาหัวทิวลิปอะมาปลูกไว้ตรงนี้ เราได้ความว่าอย่างนั้นนะ อวดสวนใหญ่ อวดสวนใหญ่ ให้ดูโน่น ชี้โบชี้เบอ่าไปอ่าไปดูข้างหลังกัน ข้างหลังบ้านมีอะไร เห็นแข็งแรงอยู่ก็เลยเอ่ยถามอายุ
Fifteen.
Uh, uh, too much.
ไม่ยอมบอกอายุแฮะ
I close.
Bye bye.
อันนี้ก็จะเป็นต้นแอปเปิลปีนี้มีอยู่สองลูก เราสวาปามไปหนึ่ง ถ่ายไม่ทัน อร่อยเชียว
Not so, not so big.
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าพูดว่าอะไร
เชื้อเชิญมามามาเข้าบ้านกัน เข้าไปอยู่ในบ้านก่อน ข้างในบ้านอบอุ่นกว่าข้างนอก หนาว เข้ามาในบ้าน ดูทรงแล้วนะ ลุงก็คงจะดีใจมาก กอดแล้วกอดอีกอยู่นั่นแหละ มากอดอุ่นๆซะหน่อย อืม นี่ก็จะได้ของฝาก เปิดและของฝากคืออะไรวะ ดูสิถามว่าน่าจะประมาณว่าถามว่าอะไร พอเห็นของฝาก อุ้ยสวยสวยสวย ขอ แงะหน่อย อ่ะ เอามาใส่ไอเนี้ยได้ไหม เราก็บอกว่า โอ้ ดีเลย เขาชอบตกแต่งบ้านกันอยู่แล้ว ก็ดีนะ ดูสิทำออกมาได้สวยงามเชียว ช่วยกันใหญ่ ทั้งลุงและป้า สนุกกันใหญ่เลย ได้จัดแต่งเสร็จแล้วคุณป้าก็มาทำพิซซ่า เพื่อเป็นอาหารกลางวันของวันนี้ เตรียมเสร็จเข้าตู้อบซะเลย รอนิดหน่อยก็จะได้กินละ
Uusia sipuleita näihin.
กินเสร็จมาอวดสวนข้างหลังบ้านต่อ เ ก็บดอกไม้ดอกท่าให้
Tulee sitten nämä.
ปลูกไว้ summer
เอาไปปักแจกันนะ คงประมาณนี้ ไอเราก็ฟังก็ไม่รู้เรื่อง เอาเป็นว่า <laughs> ใช้ภาษาใบ้กันไปก่อนก็แล้วกันนะ ให้เรียนภาษาฟินได้เสร็จเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวก็คงสื่อสารกันรู้เรื่อง ลุงก็จะอวดว่ามีต้นชา นี่ให้ดูให้ดูดมดมดม
Tea.
ดม
People make tea.
นี่ ไงใบมันเป็นอย่างนี้
Mikäs tän?
เอาไว้ไป ทำชาสนุกกันใหญ่ทั้งลุงทั้งป้า
Mikäs tän nimi oli? Se pitää ottaa pois.
ถึงเวลาที่จะต้องอำลากันแล้วล่ะ
Bye bye.
ได้แต่คำว่า มอยมอย